갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야.
Kesenize bereket.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหนิงอีกแล้วนะจ๊ะในช่องนุชอินตูคีเย กินเที่ยวแบบง่ายๆสไตล์หนิง มาจ้ะทุกคนวันนี้หนิงจะพาทุกคนมาทำปลาราดพริก ในแบบง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะทุกคนไปค่ะ ค่ะทุกคนคือหนูก็หาปลายากเหมือนกันเนาะเออหนูก็เลยเอาปลาลองเอาปลาแซลมอนมามาทำแล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนอะไรที่เป็นปลาหนูเอามาทำหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะทุกคนมีปลา แล้วก็มีพริก มีกระเทียม มีน้ำปลา อ่ามีน้ำส้มสายชู น้ำตาล แล้วก็ผักชี อันนี้ชูรสค่ะทุกคน คือที่หนูใช้ใช้ น้ำส้มเนี่ยคือหนูไม่มีมะขามนะคะทุกคนมันหามะขามเปียกไม่ได้ หนูก็เลยต้องใช้น้ำส้มแทน นี่ค่ะ ทุกคนหั่นหั่น หั่นพริกแล้วสับพริกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ่า แล้วมา มาหั่นกระเทียมต่อจ้า ค่ะทุกคนค่ะหนูจะลัดขั้นตอนเลยนะคะ ทุกคนหลังจากทอดปลาเสร็จแล้ว เราจะมาทำเครื่องปรุงกันค่ะทำน้ำราดเนาะ เราจะใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะ ทุกคน ผัดกระเทียมได้ที่แล้ว เราจะเตรียมใส่ อ่าพริกสับนะคะ ทุกคนใส่พริกสับลงไปค่ะ อ่าใส่พริกสับลงไป แล้วเราจะจะผัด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  หลังจากนั้นใส่ชูรสลงไปเลยค่ะ และก็น้ำปลาค่ะทุกคน แล้วก็ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋าเราจะใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะทุกคน ค่ะ หลังจากที่เราชิมได้รสตามที่เราชอบใจแล้วนะคะ ทุกคน อ่า เราก็จะใส่ผักชีลงไปค่ะ ใส่ผักชีลงไป อ่า ให้มันพอสลบนะคะ ทุกคนเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะทุกคนค่ะ ง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่หนูทำเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
คือพอดีเพื่อนมาพอดีอะค่ะ หนูต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมากินกันค่ะว่าจะอร่อยไหม
ลองเห็นไหมคะทุกคนค่ะ มาจ้ามากินกันเลย อืม จะอร่อยไหม แซลมอน เมื่อกี้เพื่อนชิมเพื่อนบอกว่าอร่อยค่ะ น้ำน้ำราดอร่อย หนูก็เลยต้องลอง แล้วหนูก็แบ่งให้เพื่อนไปกินด้วย
แซลมอนราคาถูกนะทุกคน แพ็คหนึ่งก็ก็สิบแปดเพอ่าฮะ แพ็คหนึ่งสิบแปดเพทุกคน มาจ้า อืม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน
นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ชีวิตในต่างแดนนะคะทุกคน ยิ่งเป็นประเทศตุรกี ซึ่งเป็นเมืองแขกเนาะทุกคนเนาะมันไม่ใช่ยุโรปเนาะมันก็จะหากินของกินที่ยากมากเลยเราก็ต้องแปลงเองดัดแปลงเองอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า อย่างมะขามมาเห็น อ่า มันก็มีค่ะ แต่ค่อนข้างราคาแพง หนูก็เลยเลือกที่จะใช้น้ำส้มค่ะทุกคนค่ะ ใช้น้ำส้มก็อร่อยนะคะ หนูจะบอกให้เลยนะทุกคนลองทำดูได้นะคะ ทุกคนค่ะ ง่าย ง่ายมากๆ สะดวกง่าย ลองทำดูนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้หนิงก็ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามารับชมรับฟังรับดูนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมดูให้จบแล้วค่อยกดไลค์นะคะ ทุกคน วันนี้หนิงก็ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย